สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักประจำเดือนตุลาคมของชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีเมษเนี่ยไม่ได้เป็นเช่นนี้ทุกคนนะคะ อยากรู้ว่ายายออโรราเนี่ยจะอ่านไพ่ฉันเป็นยังไง ฉันอยากรู้ออโรราจะไม่ใช้อารมณ์ในการอ่านไพ่ของคุณคู่นี้นะคะ เพราะว่าเป็นคู่ Devil ก็หมายถึงคู่กิเลสตัณหา คู่หน้าหม้อนั่นเองค่ะเขาเรียกว่าคนหน้าหม้อคู่หน้าหม้อไม่อายฟ้าไม่อายดินทำได้ทุกอย่างเลย คนพวกนี้น่าเกลียดมากเลยนะคะ ออโรราจะบอกนิดนึงนะคะ เวลาถ้าคุณคิดอย่างนี้กับออโรรานะคะออโรราบอกว่าเวลาออโรราพูดถึงเรื่องไพ่แต่ละใบแต่ละใบเนี่ยมันคือความจริงที่คุณจะต้องเจอกับมันนะคะ มันไม่มีทางที่คุณจะแก้ไขได้ถ้าคุณยังเลวโดยสันดานอยู่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นออโรราบอกไว้เลยนะคะว่าทุกใบของออโรรามันคือความจริงที่ออกมาแล้วคุณจะต้องเจอกับมันด้วย แล้วคุณจะต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยออโรราพูดว่าไงเมื่อวันที่คุณเนี่ยยางหัวคุณมันตกอะค่ะ คุณจะรู้ทันทีเลยว่าสิ่งที่ออร่าให้เนี่ยมันคือทางรอดของคุณ แต่วันนี้ด้วยกิเลสด้วยการที่อายุคุณน้อยแล้วก็อยากชนะ โดยที่คุณไม่สนใจอะไรเลยเนี่ย มันจะทำให้ดวงชะตาคุณเนี่ยแคบลง แล้วก็มืดลงมืดลงมืดลง คุณคิดว่าวันนี้คุณมีฐานะที่ดีแล้วมันจะดีอย่างนี้ตลอดไปเหรอคะ ชาวราศีเมษท่านเนี้ยและเป็นคู่ที่ คิดแต่เรื่องบนเตียงอะค่ะ คิดแต่เรื่องราคะหมกมุ่นเรื่องของความรักลุ่มหลงกิเลสตัณหา ชอบหาความแปลกใหม่ในที่ต่างๆที่ไม่ปกติ เวลาคุณจะไปประกระชับความสัมพันธ์กันแต่ละทีแต่ละทีในที่ที่คุณไปแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมันต้องไม่ปกติ คุณดูสิคะ อยากให้ออร่าพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ ชัดๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ว่าคุณเนี่ยมันคนวิตถาร และดันเป็นวิตถารทั้งคู่ด้วยเนี่ยออร่าบอกหลายครั้งแล้วนะคะว่าคุณต่างหากล่ะคะ ที่ต้องไปดูตัวคุณเองว่าคุณผิดพลาดอะไรและคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณไม่อายเหรอ คุณไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีตระกูลเหรอคะ คุณหนึ่งได้ทำหน้าด้านหน้าทนกันอย่างเงี้ย ไม่อยากจะใช้คำแรงๆกับชาวราศีเมษเลยนะคะ เพราะว่าคนดีเขามีไงคะ แต่ไอ้คนที่มันห่วยแตกแบบนี้ออร่าไม่สามารถที่จะไว้หน้าได้นะคะ เพราะว่ามันเลวไป ออร่าดูให้กระบุญและต้องบอกอย่างนี้ด้วย แล้วกรุณาดูออโรราให้จบด้วยนะคะ แล้วฟังให้ได้ด้วย เพราะคุณอยากรู้เองช่วยไม่ได้ออโรราไม่ใช่คนที่จะยอมทำสิ่งที่ผิดออโรราจะทำสิ่งที่ถูกและให้มันถูกขึ้นมาอีก และให้คนทั้งประเทศเนี่ยมันเห็นความถูกต้องว่ามันเป็นยังไงออโรราต้องการเห็นแบบนั้น ไม่ใช่ทำผิดแล้วยกยอปอปั้นออโรราไม่ยอม จำออโรราเอาไว้เลยนะคะว่า AURORA TAROT เนี่ยเป็นช่องที่ให้ปัญญาและให้สติ ความคิดของคนมีเงินคนไหนก็ตามออร่าไม่ทำและออร่าด่าด้วยนะคะด่าให้คุณได้คิดว่าคุณต้องทำชีวิตยังไงถึงให้มันดีเพราะคนอย่างพวกคุณนี่ไงคะสังคมมันถึงฟอนเฟะไง มันไม่สมควรจะมีคนอย่างพวกคุณหรอกคุณก็ระวังกันเอาไว้บ้างแล้วกันนะคะไอ้การที่คุณจะไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีระวังนะคะมันจะติดเชื้อโรคมาโดยที่หาทางรักษาไม่ได้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะอันนี้เอาละค่ะต่อมานะคะนี่คือเจ้าชะตาและปัจจุบันที่เขากำลังเป็นเราจะเห็นนะคะคนอย่างเงี้ยเราจะเห็นความหน้าหม้อความทุเรศความทุรังของคนอย่างเงี้ยเราจะเห็นการถ้าเอารอบพูดไปเนี่ยทุกคนไปปฏิปต่อเอาเองกันแล้วกันว่าคนหน้าหม้อชาวราศีเมษเนี่ยเป็นท่านไหนท่านไหนท่านไหนนักในแวดวงของแต่ละคนก็จะมีคนหน้าหม้อประเภทนี้นะคะแล้วเราจะบอกไปถึงอายุถึง70เลยนะคะเดี๋ยวเราจะบอกให้คุณฟังว่าชีวิตของคุณน่ะจะเป็นเช่นไรบ้าง คุณอย่าดีใจไปนะคะคุณเห็น10เหรียญเนี่ยคุณอย่าคิดว่านั่นไงฉันว่าแล้วฉันจะต้องมีเงินเสียใจค่ะคุณได้แค่คิดออร่าบอกไว้เลยนะสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยคุณจะอยู่กันสองคนแบบไอ้กิเลสตัณหากลับของคุณเนี่ยคุณบอกว่าจะครองคู่แล้วก็เหมือนกับแบบโอ้ยฉันจะเป็นมหาเศรษฐีในวันข้างหน้า ความ perfect มันไม่ได้มาหาคุณนะคะคุณดูตัวที่คุณไม่คาดหวังซะก่อนสิคะสิ่งที่คุณไม่เคยคิดจะหวังมาก่อนเลยคุณจะต้องอยู่เดียวดายคุณจะต้องหาทางออกคุณจะต้องเหน็บหนาวคุณจะต้องใช้กรรมกับมันกรรมที่คุณก่อไว้มีอะไรมั่งคุณจะต้องทบทวนตั้งแต่1ยัน10เลยล่ะค่ะจนชีวิตคุณวันนั้นลมหายใจอาจจะอยู่น้อยเต็มทีคุณอาจจะคิดได้หรือคิดไม่ได้ออร่าไม่ทราบเพราะออร่าจะไม่เปิดไพ่ให้คนแบบนี้เด็ดขาดเพราะอะไรรู้ไหมคะออร่าถือว่าคุณดูถูกอาชีพออร่านะคะออร่าเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนตรงเป็นคนตรงจริงๆไพ่ออกมายังไงออร่าจะรับพลังนั้นได้เลยเรารู้นะคะว่าคุณเย้ยออร่าแบบว่าฉันจะทำอย่างเงี้ยดูสิมันจะไปออกไพ่ยายออร่าไหมแล้วมันจะดูฉันว่ายังไงนี่ไงคะออร่ากำลังดูให้คุณอยู่แต่ขอให้คุณฟังและอย่ามาเม้นด่าออร่าไม่ได้นะก็คุณอยากเจอความจริงคุณก็ต้องไล่รับความจริงจากออร่าไปไพ่ทุกตัวมีความหมายแต่อยู่แต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งจนถึงวันสุดท้ายอนาคตของคุณโอ้ยฉันได้พระราชาถือเหรียญทุเรศ ทุเรศบอกตรงๆเลยนะคะว่าทุเรศ คุณคิดแต่ว่า อนาคตฉันเนี่ยฉันจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคุณทำอะไรจะกินสมบัติพ่อสมบัติแม่เหรอถึงวันนั้นยังจะมีให้คุณอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้นะคะถ้าวันนี้คุณใช้ชีวิตของคุณอย่างประมาทคุณมาดูทีละตัวทีละตัวที่ออร่ากล่าวสิคะเนี่ยข่าวที่คุณกำลังทำกันอยู่กำลังสร้างคุณได้8ไม้เท้าอนาคตอันใกล้รอข่าวต่างๆที่คุณได้เคยคิดจะทำกันไว้จะขยายกิจการจะทำงานยิ่งใหญ่จะทำดูสภาพคุณซะก่อนสิคุณดูสภาพ การที่คนเราจะมีสตางค์หรือจะมีอะไรมันต้องไม่มอมแมมไม่สกปรกค่ะไม่สกปรกนี่หมายถึงจิตใจนะคะมันต้องดีมันต้องรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เป็นคนดีหรือเป็นคนชั่วถ้าคุณเป็นคนชั่วคุณหวังว่าคุณจะเดินไปสู่บันไดสูงคุณจะปีนหัวใครขึ้นไปล่ะคะถามสักนิดนึงออโรราเป็นพ่อเป็นแม่คุณเนี่ยออโรราก็ไม่ให้สมบัติกับคุณไว้หรอกเพราะรู้ว่าเดี๋ยวคุณก็หมดตัวถ้าออร่าไม่ได้มีลูกเป็นคุณคนเดียวอะนะคะออร่าก็ให้คนอื่นและให้คนอื่นเขาเป็นคนบริหารคุณก็จะได้กินแค่เงินเดือนไม่กี่บาทไม่กี่สตางค์ต่อเดือนก็เท่านั้นเองมันแค่ความคิดลมๆแล้งๆของคนที่อายุน้อยแต่ไม่ได้ร้อยล้านนะคะจะบอกไว้ให้แค่วันนี้มีกินมีอยู่ก็บุญตายชักแล้วคุณอะเอาแค่นี้ก็พอโชคดีนะคะที่เกิดมาบนกองเงินกองทองเนี่ยเราต้องบอกซะก่อนเพราะความคิดของคุณเนี่ยมันคือมหาเศรษฐีระดับมหาเศรษฐีเลยไปทำอะไรมาถึงจะร่ำรวยมหาศาลขนาดนั้นจะมานั่งกินนอนกินแบบสบายเป็นพระราชาถือเหรียญมันไม่มีทางเกิดขึ้นกับคุณหรอกค่ะชาวราศีเมษท่านนี้นะคะ ไม่ใช่ทุกท่านบางคนเดี๋ยวจะมาวีนเฮ้ยตอนนี้ออร่าฉันดีฉันมหาเศรษฐีคุณดีคุณดีไปนะคะออร่ากำลังคุยถึงกับผู้หญิงกับผู้ชายคู่นี้ที่มีตัณหาราคะจัดมากเหมือนไปแย่งเข้ามาแล้วมันสำเร็จอะแล้วมันแบบโอ้โหต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้โลกรู้เลยอะว่าเนี่ยฉันสำเร็จฉันยังมีความรักฉันยัง happy โอ้ยสารพัดสารเพเลยค่ะเขาทำให้เต็มที่เลยเพื่อที่จะให้โลกรู้ว่านี่คู่ของฉันโถทั้งสักวันหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณจะกัดก้อนเกลือกินฉันจะดูซิว่าคุณเนี่ยยังจะอยู่รักกันแบบนี้ไหมยังจะต้องไปกระชับความสัมพันธ์ตรงนั้นตรงนี้ไหมเมื่อเงินไม่มีในกระเป๋าเมื่อหันไปทางไหนแล้วลูดปรื๊ดลูดปรื๊ดไม่ได้เนี่ยฉันอยากจะรู้จริงๆเลยออโรราจะคอยดูนะคะเพราะทุกดวงที่มันเกิดปัญหาทุกทีเลยมันจะต้องมาขึ้นให้กับออร่าออร่าไม่ทราบหรอกออร่าอ่านดวงใครคนคู่นี้บอกว่าลองดูเลยให้รู้ไปเลยว่ายายออร่ามันจะอ่านเราว่าอย่างไร เพราะอย่างน้อยๆเราก็รักกันดีแล้วเราก็ไปตรงนู้นเราก็ไปตรงนี้พูดมาได้ น่าเกลียดเป็นคนที่คิดน้อยจริงๆเลยอ่ะคนคิดน้อยไม่มีทางร่ำรวยหรอกคุณไปดูคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีกว่าเขาจะเป็นมหาเศรษฐีเขาสร้างฐานมันมาแล้วเขาต้องคิดให้มากเขาต้องระวังเขาจะต้องไม่เอาคนอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยมาอยู่ใกล้ตัวเข้าใจไหมคะมันจะพังมันจะพินาศมันจะฉิบหาย คู่คุณนี่มันห่วยแตกจริงเลยอ่ะร่าบอกตรงเลยแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ AURORA TAROT เนี่ยทำนายให้ตรงเป๊ะเลยค่ะจนคุณอายุ70ถ้าคุณอยู่ถึงนะคะไม่เป็นโรคกามตายซะก่อนนะคะคุณจะรู้เลยค่ะว่าที่ออร่าเนี่ย ดูให้คุณเนี่ยแม่มันแม่นโคตรๆเลยค่ะคุณกลับไปดูเก่าๆที่มันเป็นคุณน่ะแล้วคุณเอาไปใช้คุณจะแก้ไขได้ไม่ต้องมาถาม ว่าออร่าเฮ้ยแก้ไขไงไม่ต้องมาถามแล้วออร่าไม่บอกคุณด้วยว่าแก้ไขยังไงเพราะคุณเป็นคนเริ่มต้นของคุณเองด้วยอารมณ์ที่ร้อนและรุนแรงของคุณอุ้ยไม่ได้วิบไปก็คนโง่ไงคนโง่ไม่ต้องคิดอะไรหรอกมันก็คิดแค่ใช้อารมณ์ดูซิอะไรจะเกิดผลกระทบมันแรงกว่าที่คุณคิดนักในอนาคตของคุณเนี่ยคุณอย่าหวังเลยว่าคุณจะก้าวไปสู่มหาเศรษฐีมันเป็นไปไม่ได้ออร่าดูไว้ให้เลยนะคุณสิ่งที่คุณจะต้องเจอแล้วไม่คาดฝันมาก่อนเลยต้องอยู่อย่างเดียวดายและโดดเดี่ยวสุดท้ายหาทางออกไปนั่นแหละนานเท่าไหร่ไม่รู้ดีนะที่ยังมีเสื้อผ้าห่มหมายถึงอาจจะมีพ่อแม่หรือมีทรัพย์สมบัติคอยคลุมไม่ให้คุณหนาวตายอ่ะไม่ให้คุณต้องอดอยากไม่ต้องให้เป็นคนอเนจอนาถอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้ดูแบบว่าอารมณ์ของตัวเองเลยฮะแต่มันชวนทะเลาะจริงๆเลยแต่ว่าออร่า เอามาบอกให้ค่ะคุณจะได้รู้ไงคะว่าชีวิตของคุณน่ะวันนี้คุณมีความสุขให้พอใจคุณไปเลยนะแล้วสิ่งไอ้ที่คุณกำลังคิดกำลังฝันอยู่ว่าอุ้ยเดี๋ยววันข้างหน้าฉันจะเป็นมหาเศรษฐีแล้วเป็นคู่กันฝันหวานไปเลยคุณฝันได้คุณไม่ขาดทุนหรอกค่ะอันนี้คุณฝันไปเถอะเพราะว่าวันนั้นมันจะไม่มาถึงคุณมันเป็นแค่ความฝันที่ไม่เป็นจริงเท่านั้นเองนะคะสำหรับชาวราศีเมษผู้ห่วยแตกคนนี้นะคะคู่นี้ต้องบอกคู่นี้นะคะเพราะเป็นคู่ที่หมกมุ่นอยู่ในกามตลอดเวลาเลยต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าเดวิลมันขึ้นอ่ะไม่ได้ ดีเดเลยอ่ะมันอะไรมันก็สะกิดกันตะพึดเลยอ่ะไปที่แปลกๆก็บอกให้ระวังเรื่องเพศอ่ะนะคะเรื่องความกระชับความสัมพันธ์ให้มันเป็นที่เป็นทางหน่อยอย่าให้มันทุเรศทุรังเดี๋ยวจะเป็นโรคทางกามนะคะจะบอกไว้ให้เป็นโรคเพศนี่แหละเรียกไม่ถูกหรอกเพราะร่าไม่ใช่คนหน้าหม้อ แล้วอีกอย่างนึงนะคะที่สำคัญคือปัจจุบัน เพราะว่ามีคนแบบพวกคุณนี่ไงเด็กๆมันเลยคิดว่าดีไปหมดเลยเห็นไหมคะอยากให้ออกก็ออกให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ออร่ากำลังดูให้คุณเนี่ยหลายคนหัวเราะชอบใจนะคะสมน้ำหน้า คุณอยากออกนี่ออร่าออกให้แล้วก็สมน้ำหน้าคุณกันทั้งประเทศแหละเอางี้แล้วกันถ้าคลิปนี้ออกไปนะรับประกันได้เลยค่ะสมน้ำหน้าทั้งประเทศแล้วเขาก็รอดูด้วยเพราะออร่าดูมาตั้งแต่มีนาเมษาทุกคลิปเป็นจริงหมดทุกคลิปนะคะแล้วคลิปคุณเนี่ยจะไม่เป็นจริงเนี่ยอย่าหวังว่ามันไม่เป็นจริงมันจะเป็นอย่างที่ออร่าพูดด้วยเพราะไพ่ทุกตัวก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้หยิบส่งมาหยิบส่งมาคุณเข้าใจไหมขอมาเลยนะคะว่าชาวราศีเมษเนี่ยจากราศีเนี่ยจะมอบดวงความรักเนี่ยเป็นเช่นไรบ้างคุณเข้าใจใช่ไหมคะแล้วมันออกมาอย่างเงี้ยคุณอย่ามาลองดีสิคะกับคนจริงอ่ะคุณไปลองดีกับพวกอันธพาลนู่นไปอย่างกับออโรราเนี่ยไม่ต้องมาเพราะออโรราเป็นคนจริงนะคะออโรราบอกไว้ก่อนว่าออโรราเป็นคนจริงและไม่ใช่อันธพาลด้วยแต่ถ้าคุณจะมาดูถูกออโรราคุณไปดูช่องอื่นไม่ต้องมาดูช่อง AURORA TAROT เพราะ AURORA TAROT มีแต่ความรู้และมีแต่การเตือนสติให้กับเพื่อนๆ ถ้าคุณไม่อยากเป็นเพื่อนกับออร่าคุณก็ไปดิจะไปไหนคุณก็ไปดิไม่จำเป็นต้องมาดูช่อง AURORA TAROT นะคะออร่าต้องการคนที่เขามีความคิดและอยากแก้ไขตัวเอง ถ้าคุณไม่ได้อยากแก้ไขคุณก็ไม่ต้องเข้ามาดูไม่เห็นจะยากเลยค่ะออร่าดูมาตั้งนานแล้ว confirm ได้ด้วยนะคะว่าแม่นแม่นจริงๆด้วยไม่ใช่แบบว่าดูไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเหมือนคอมเมนต์บางคอมเมนต์ พิมพ์มาแล้วก็รีบลบออกไปอย่างเงี้ยกลัวที่จะต้องให้ดูคลิปพิเศษอะค่ะคนพวกนี้เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ก่อกวนกันไปเรื่อยเรื่องของคุณคุณจะไปก่อกวนคุณจะไปทำอะไรตามวิสัยของคนพาลเลยออร่าไม่สนใจหรอกออร่ามาเพื่อให้ความรู้เพื่อให้แสงสว่างไม่ได้มาเป็นศัตรูกับใครเลยแค่ดูทำนายดวงดันมันไปตรงกับคุณคุณก็วีนขึ้นมาเฉยซะงั้นทำไมคุณไม่ไปทำตัวคุณให้มันดีอะคะใช่ไหม ไปปรับปรุงตัวคุณอะไรที่มันควรปิดเราปิดอะไรที่มันควรนั่นเราทำให้มันดีอะ กุลสตรีสุภาพบุรุษเขาทำยังไงไปทำไม่ใช่มานั่งอุ้ยออโรร่ามันด่ามันเป็นศัตรูกับฉันฉันจะต้องทำลายมันแล้วคุณเป็นอย่างที่ออร่าพูดไหมถ้าคุณเป็นคุณไปแก้ไขไม่ใช่มานั่งด่าออร่าอยู่ใต้คลิป แล้ว เม้นมานี่แต่ละชื่อแต่ละชื่อนี่ปลอมมาทั้งนั้นอะ แมนแมนหน่อยจะทำอะไรทำให้มันจริงทำให้มันแบบเฮ้ยฉันนี่แหละฉันจะกล้าพูดฉันจะกล้าบอกมันเลยฉันจะอย่างนั้นฉันจะอย่างนี้เอาสิคะออร่าฟังรับฟังออร่าเป็นคนรับฟังนะคะไม่ใช่ไม่รับฟังแต่รับฟังสิ่งที่มีเหตุและผลจะไม่รับฟังอันธพาลพูดเพราะอันธพาลมันลิ้นมันไม่มีกระดูกหรอก เดี๋ยวมันก็ พูดเรื่องนี้ไม่ชนะมันก็ไปพูดอีกเรื่องนึงแล้วมันก็เอามันอีกเรื่องอีกเรื่องไอ้พวกนี้มันต้องเจอฉมวกค่ะบอกไว้ก่อนปักเขาให้เลยทีเดียวจบนี่ภาษาบ้านๆเลยนะคะคือเวลาเราจะเจอคนที่มันริ้นไปริ้นมาเลื้อยไปเลื้อยมาเนี่ยภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาบอกอย่างนี้มันต้องเจอฉมวกมันต้องเจอสิ่งที่มันแรงๆอ่ะมันถึงจะหยุดถ้ามันหยุดไม่ได้มันก็ไม่ต้องอยู่ไปเห็นไหมคะมันจบชาวบ้านเขาทำตัวกันแบบนี้ล่ะค่ะเขาพูดจริงทำจริงเขาไม่มานั่งมโนจินตนาการเอาพวกลากมากไปอุ้ยจัดการอย่างนั้นอันนี้อันนั้นอันนั้นโอ้ยคุณ ไปหาเวลาทำมาหากินดีกว่าไป มันจะได้มีเงินติดกระเป๋าไม่ต้องไปเกาะใครแล้วก็ไม่ต้องไปเกาะพ่อเกาะแม่แล้วก็ไม่ต้องมานั่งฝันว่าเดี๋ยวทำงานอันนั้นแล้วเดี๋ยวคนนั้นเขาจะให้คุณจะไปเป็นขี้ข้าเขาเหรอคะ คุณไม่เป็นเจ้านายตัวเองแล้วคุณบอกคุณจะเป็นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีจอมปลอมนะสิใช่ไหมนี่ราศีเมษนี่ออร่าให้ยาวเลยนะคะแล้วเดี๋ยวออร่าจะ จัดให้เต็มๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวเพราะคุณก็ไปดูราศีเมษของคุณหลายทั่วไปด้วยกันแล้วกันแล้วก็ย้อนกลับไปดูเก่าๆด้วยนะคะว่าออร่าทำนายไว้ว่ายังไงแล้วก็บอกไว้เสร็จเลยว่าหนทางแก้ไขของคุณว่ายังไงแต่คุณต้องใช้สติมองหน่อยนะคะมันมีค่ะคลิปเก่าๆที่ออร่าจัดไว้อะมันเต็มเลยแล้วมันจะมีการช่วยเหลือมันจะมีอะไรจากใครอะไรเงี้ยคุณไปหาดูเอานั่นแหละชีวิตของคุณมันจะเป็นอย่างที่ออร่าพูดเนี่ยวันนี้คุณมีความสุขให้พอเถอะค่ะกลางกองเพลิงอะค่ะเขาเรียกว่าความสุขที่คุณใฝ่หาที่คุณต้องการได้หมด ทุกซี่ทุกเวลาขออนุญาตนะคะ เพื่อนๆทั้งหลายที่เป็นชาวราศีเมษที่เข้ามานะคะ ถ้าคุณดีอยู่แล้วคุณมันสิ่งที่ออร่าพูดเนี่ยคุณเอาไปเป็นความรู้เอาไปด่ามือที่3ได้เลยนะคะ เอาไปด่าไอ้พวกที่มันหน้าหม้อได้เลยนะคะออร่าอนุญาตให้ใช้เลยค่ะ อันเนี้ยเอาไปช่วยกันด่าสังคมเรามันจะได้สวยงามไงคะลูกหลานลูกเต้าที่มันกำลังจะเดินต่อไปมันจะได้รู้จักคิด มันไม่ใช่นั่งโง่ไปวันๆอย่างเงี้ยโอ้ตายเลยอะไรวะเงี้ยทำไมคะคุณจะทำให้ประชาชนหรือว่าเยาวชนไทยเนี่ยไม่มีศักยภาพเหรอคะอยากทราบเพื่อที่คุณจะทำอะไรต่อไปคะเมื่อคนไทยเนี่ยไม่มีศักยภาพในการที่จะดูแลคนอื่นและแม้แต่ดูแลตัวเองคุณจะทำอะไรกับประเทศนี้คะขอถามนิดนึงนี่มายาวถึงประเทศเลยนะเพราะจุดเริ่มต้นมันมาจากไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันไม่ถูกนะแบบเนี้ยคุณทำอย่างนี้กันแล้วไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนี่มันแค่ชีวิตของคุณสองคนคุณปิดสิคะคุณไม่ต้องมาโชว์ คุณอยากจะทำชั่วทำอะไรของคุณไปไม่ต้องมาโชว์อะไรให้ใครเขาเห็นหรอกเดี๋ยวถึงเวลาโดนทิ้งโดนขว้างมาคุณก็จะมาร้องให้เราเห็นใจอีกว่าโอ้อย่างนั้นโอ้อย่างนี้อีกเห็นไหมใครจะมาเห็นใจคุณคะสิ่งที่เขาทำคุณทำเอาไว้เนี่ยเขาจะละอาเขาจะเอื้อมมาอีกแล้วไม้นี้อีกแล้วเบื่อว่ะแล้วเขาจะประชาชนทั่วไปเขาจะพูดอะไรคะเขาไม่มีสื่ออยู่ในมือเหมือนอย่างพวกคุณนี่ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้พูดไอ้ที่ไม่พูดนะมันดังกว่าที่พูดอีกนะคะแต่เขาไม่ได้ออกมาพูดกันคุณเข้าใจเนาะเวลาคุณพูดมันดังมันดังแค่สื่อในโซเชียลเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณอย่าหวังว่าตัวคุณเองเนี่ยควบคุมโซเชียลได้แล้วคุณจะทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่เดี๋ยววันหนึ่งคนดีเขาทนไม่ไหวเขาก็ออกมาด่าคุณบ้างแบบนี้แล้วคุณจะทำไงกันนะคะถูกไหมคะเขาไม่ต้องใช้กำลังด้วยด่าฝาก YouTube ไปเลยยังไงก็เดี๋ยวด่าแล้วเกิดมันดังขึ้นมาได้โฆษณาอีกได้เงินอีกจริงป่ะคะถูกไหมบางทีคนเราเนี่ยสาระไม่ฟังอ่ะจะฟังแต่คำด่าเงี้ยด่าแล้วดังอ่ะร้องเพลงแล้วดังเต้นแก้ผ้าแล้วดังอย่างเงี้ย คนเรามาดูกันอย่างเงี้ยถือว่าโรคจิตใช่ไหมหรือไม่ก็ปั่นกระแสใช่ไหมเพื่อจะให้ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากเป็นเน็ตไอดอลเอาไปแล้วแต่ใครถนัดนะคะเราไม่ได้ว่าใครอยากทำอะไรทำไปเลยแต่ขออย่างเดียวทำสิ่งที่มันถูกต้องทำสิ่งที่มันจับต้องได้เป็นจริงอ่ะคุณอย่ามานั่งมโนแม้แต่ใน YouTube ก็เถอะค่ะให้มันเป็นความจริงเอาไปทำได้เอาไปใช้ชีวิตได้อย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญญาแก่เด็กรุ่นหลังไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเกิดมาฉันไม่มีลูกหรอกฉันไม่อยากมีฉันจะไปกันฉันสองคน คุณไม่มีลูกก็ดีแล้วเผ่าพันธุ์ปีศาจมันจะได้ไม่เกิดจริงไหมคะ ไม่ต้องขยายพันธุ์ไม่ต้องหรอกเอาแค่คุณสองคนนะเลี้ยงตัวคุณเองให้รอดไม่เป็นภาระของสังคมในอนาคตต่อไป แค่นี้ก็ดีใจตายชักแล้วค่ะเพราะเรารู้เลยว่าลูกที่จะเกิดมากับคุณเนี่ยมันเป็นยังไงไม่ต้องมาบอกเราหรอกว่าคุณวิเนี่ยฉันกำลังจะท้องโถเอ้ยไปเหอะคุณจะไปทำอะไรคุณก็ไปไม่ต้องมาบอกใครเขาหรอกอยากจะทำอะไรคุณก็ไปเหอะไม่ต้องมาขึ้นกับออร่าแล้วนะออร่าจะไม่ช่วยคุณแล้วนะคู่นี้นะคะไม่ต้องมาบอกว่าเอ้ยงวดนี้ฉันตกอับฉันตกยากออร่าช่วยฉันหน่อยสิฉันจะทำยังไงได้มั่งไม่ช่วยไปหาดูเอาเก่าๆที่เคยพูดไว้ ไปดูเอาเลยคลิปเก่าๆมันตรงกับคุณคุณก็เอาไปใช้ไม่ตรงคุณก็เอาแค่ความรู้ไปใช้ก็แค่นั้นไม่ต้องไปเยอะอะไรมากมายเฮ้ยมันเลยเดือนมาแล้วจะให้ไล่ไปดูของเก่าก็มันยังไม่เกิดกับคุณไง อันที่ดูไว้มันยังไม่เกิดกับคุณแต่วันนี้มันอาจจะเกิดก็ได้คุณลองไปดูสิลองไปฟังดูว่าเขาว่ายังไงมั่งเขาให้ความรู้อะไรมั่งลองกลับไปดูอย่าอยู่แบบเด็กที่มันไม่รู้เรื่องอะแล้วบทลงโทษนั่นมันคือเวรคือกรรมที่คุณจะต้องได้รับในเร็วๆวันนี้และคุณจะไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเจอกับมันเพราะสิ่งนี้คุณไม่เคยคิดอยู่ในใจเลยว่าคุณจะได้เจอกับมันเอาละค่ะ AURORA TAROT มาเตือนสติคุณไว้แค่นี้นะตื่นไม่ตื่นเราไม่รู้พอโดนไปเต็มๆขนาดนี้ไม่ตื่นเราก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วก็เรื่องของคุณคุณจะด้านต่อคุณก็ด้านของคุณต่อไปเพราะไพ่เราช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะแค่บอกเท่านั้นเองว่าคุณเป็นคนอย่างนี้และคุณหวังอย่างนี้ถามว่าแล้วจริงๆฉันจะรวยไหมล่ะบอกได้เลยนะคะอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายและหาทางออกแสนลำบากก็ดูสิคะไม่เห็นเหรอคะนั่นน่ะสิ่งที่คุณไม่คาดฝันสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมันกำลังจะเกิดขึ้นมันต้องเกิดขึ้น ในช่วงชีวิตของคุณนี่แหละคุณก็ไปจัดการเอาเองว่าวันนี้คุณทำอะไรไว้คุณต้องเตรียมรับอุ้ยมีความสุขเหลือเกินมีนู่นมีนี่เหลือเกินมีไอ้นู่นไอ้นั่นอะไรของคุณก็ว่าของคุณไปนะแต่อย่าลืมนะคะกรรมมันรออยู่นะคะกรุณารอรับกรรมดีๆแล้วถึงวันนั้นอย่าด่วนยิงตัวตายหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือลมควันตายกันไปก่อนนะคะอยู่รอดูว่ากรรมที่มันจะสนองคุณเนี่ยมันจะสนองยังไงบ้างและลองเอามาเล่าให้ฟังเราจะได้รู้ว่าโอ้วันนั้นนะคุณมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้คุณทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้ววันนี้คุณเป็นอย่างนี้เขาจะได้รู้ไงคะว่าไอ้สิ่งที่ออโรราพูดเปล่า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 อยู่เนี่ยมันคือความจริงของสันดานอย่างเงี้ยแล้วมันคือความจริงที่เราต้องแก้ไขแต่เราทำไม่รู้ไม่ชี้มันชีวิตฉันมันตัวฉัน ตัวฉันก็ตัวฉันนี่คุณก็อยู่ในกรอบของคุณสิคุณจะเอาออกมาให้คนอื่นเขาเห็นทำไมอะคะใช่ไหมไอ้สิ่งที่คนอื่นเขาเห็นเขาต้องสามารถวิพากษ์วิจารณ์คุณได้และคุณต้องรับกับมันให้ได้เท่านั้นเองไม่เห็นจะยากเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นออร่าฝากไว้ด้วยนะคะชาวเมษคู่นี้นะคะเป็นคู่ที่กิเลสตัณหาจัดเรียกว่าหน้าหม้อนั่นเองแล้วก็เป็นคู่ที่ มีแต่เรื่องไอ้กิเลสตัณหาเนี่ยแหละคุณจะเป็นคนนั้นน่ะชาวราศีเมษที่ออร่ากำลังเอ่ยถึงอยู่ถ้าราศีเมษท่านไหนที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องตกใจนะเรามาดูชาวเมษที่หน้าด้านและไม่มียางอายกันดีกว่าว่าเฮ้ยราศีเมษเราทำอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยตายแล้วเสียชื่อชาวราศีเมษเราหมดเลยอะเพราะเราดีอย่างเงี้ยค่ะเพราะในราศีเนี่ยราศีเมษเนี่ยมันต้องมีทั้งคนดีและคนเลวคนที่รักคู่ครองเขาก็ต้องมีถูกไหมคะไอ้คนที่แบบโอ้โหมันก็ต้องมีเพราะว่ามันต้องมีดีมีเลวปะปนกันไปในคนแต่ว่าอย่าให้เลวมันมากจนเกินไปไงคะคุมมันหน่อยอันไหนมันเลวก็ drop มันลงไปอย่าให้ใครเขาเห็นไปใช้ในบ้านคุณนู่นอย่าออกมาสู่สังคมเมื่อไหร่ที่มันออกมาสู่สังคมผลกระทบมันเยอะแล้วคุณไม่ได้รับด้วยเห็นไหมคะการทำผิดยังติดคุกเลยแต่คุณทำผลกระทบสู่สังคมคุณกลับลอยหน้าลอยตาสบายเลยอะใช่ไหม มันนี่ไงเราถึงบอกไงคุณต้องได้รับกฎแห่งกรรมเพราะอะไรมันเข้าไปถึงคุณก็จริงแต่กฎแห่งกรรมเนี่ยมันมาแน่นอนราบอกไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราฝากกับชาวราศีเมษทุกๆท่านที่เป็น ราศีเมษที่เป็นคนดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออโรราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยว เดือนหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าชาวราศีเมษท่านไหนจะมาขึ้นให้ออโรราได้อ่านดวงและตีแผ่ดวงนะคะถ้าดวงดีออโรราชมสุดชีวิตเลยค่ะออโรราบอกแล้วออโรราไม่ห่อเหี่ยวกับการทำงานแต่ออโรรารู้สึกว่าเราได้ฉุดดึงปัญญาชนบางท่านที่เขายังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำชั่วแล้วมันได้ดีเอ๊ะทำแล้วทำดีมันได้ดีจริงหรืออย่างเงี้ยค่ะเราได้ฉุดคนส่วนเนี้ยขึ้นมา เราได้ฉุดจริงๆนะคะเราได้ฉุดคนส่วนนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็จะไปฉุดครอบครัวเขาเหมือนกันว่าเรามาฟังสิเขาพูดจาไม่ดีหรอกออโรราเนี่ยแต่ว่าที่เขามีความจริงใจอ่ะแล้วเขาให้จริงๆแล้วเขาว่าจริงๆกับคนที่ไม่ดีอย่างเงี้ยแต่คนที่ดีเขาชมอย่างเงี้ยค่ะทุกคนที่ชมหรือว่าที่เข้ามาฟังออโรรานะคะออโรราขอให้ทุกคนเนี่ยพ้นวิกฤตหมดเลยนะคะพ้นวิกฤตและก้าวเดินไปด้วยกันสู่วันใหม่ด้วยกันสู่แสงสีทองเชื่อออโรรานะคะว่ามันมีจริงๆ ขอบคุณนะคะวันนี้ยาวไปนิดนึงขึ้นเลยค่ะเปิดมาแล้วโอ้โหท้าทายด้วยนะคะบอกว่าฉันเย้ยเธอจะมีอะไรไหมว่าเงี้ยไม่ถูกต้องอ่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นออร่าฝากด้วยคำพูดของออร่าแต่ละคำเนี่ยนะคะบางครั้งมันไม่ได้ไพเราะบางครั้งมันไม่สามารถที่จะมานั่งอุ้ยหนูขาหนูทำอย่างนี้ไม่ออร่าไม่ใช่คนมันนั้นนะคะไม่ใช่คนพันนั้นเลยออร่าเป็นคนที่เห็นและพูดตรงๆและบอกกันตรงๆคุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรคุณไม่ดูก็ไม่เป็นไรเพราะคุณได้เคยรู้จักออร่าแล้ววันหนึ่งถ้าคุณได้เจอปัญหานั้นๆคุณจะกลับเข้ามาเองด้วยความที่รู้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะแก้ไขยังไงเพราะว่ามียายออร่าปากไม่ดีนี่แหละมันว่าเราไว้แล้วมันเป็นอย่างนั้นเราเข้ามาดูเขาหน่อยซิว่าเขาเป็นยังไงแล้วคนพวกเนี้ยคนท่านๆหลายๆท่านๆเนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยนะคะก็จะกลับมาติดตามออร่าเพราะมันตรงไงคะมันตรงแล้วมันถูกใจแล้วมันใช่อย่างที่ออร่าพูดฟังออร่าทีแรกทุกคนไม่ชอบหรอกเพราะว่าพูดตรงอ่ะพูดแรงอ่ะอะไรมาดูอะไรเนี่ยมีการไพ่บอกได้ด้วยไพ่ที่ไหนบอกได้ว่างั้นเนี่ยก็คุณไม่รู้เรื่องไพ่แล้วคุณจะให้ไพ่บอกอะไรคุณอ่ะใช่ปะทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ถึงคุณจะแก่เท่าแค่ไหนมันไม่พ้นการเรียนรู้หรอกค่ะคุณอย่าหยุดอย่าเอ้ยเนี่ยฉันรู้มากแล้วมันไม่มีใครรู้ที่สุดหรอกนะคะความรู้มันไม่มีวันจบสิ้นคุณจำไว้เลยนะคะไม่ว่าเราไม่ว่าเขาวันนี้เราเห็นใช่ไหมคะปรากฏการณ์ของเด็ก ที่ออกมาใช่ไหมเราเห็นใช่ไหมเห็นไหมมันเป็นความรู้อีกระดับหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยนี่มันเหมือนกับคนที่ ขายยาบ้าแล้วจี้เด็กเลยแบบนั้นเลยประมาณนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะออร่าเห็นภาพเลยนะคะคนนี้มันเมายาบ้ามันไม่รู้จะทำยังไงเนาะมันก็ใช้เด็กนะคะเป็นตัวประกันก็แค่นั้นเองเราก็มีหน้าที่อะไรเราก็ทำให้นั่นไปไม่ต้องไปซีเรียสเรามีหน้าที่เป็นข้าของแผ่นดินเราก็เป็นข้าของแผ่นดินเป็นประชาชนที่สวยงามเป็นประชาชนที่ทำมาหากินสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับแผ่นดินนี้ทำความเจริญให้กับแผ่นดินและที่ที่เราอยู่และตัวของเราเองเท่านั้นเองค่ะสิ่งที่เราไม่ดีเราก็แก้ไขที่ตัวเราไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่นคนอื่นเราแก้ไขเขายากเราต้องแก้ที่ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะตัวเรานี่สำคัญถ้าตัวเรายังไม่ดีเราจะไปแก้ไขใครได้คะยังไม่รู้เลยว่าจะแก้ยังไงใช่ป่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเรามันไม่ดีแล้วเรากลับมาแก้แล้วมันดี คุณจะสว่างทันทีว่าคุณจะแก้ไขกับคนพันอย่างเงี้ยยังไง นะคะงั้นออร่าฝากคลิปนี้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันทุกๆท่านนะคะขอบคุณชาวราศีเมษทุกๆคนนะคะ